เนี่ยไอเสื้อกันหนาวมองแม่เบิ้งเสื้อกันหนาวไอ้เกิดหนาเนี่ยมองใส่บืนอิงเนี่ย ตอนไหนมองใส่บืนอิง
เออมันเอา
บืนนะ
เออจะปล่อยอย่างเด้อก่อนเลยอย่างยัง
เออ
บัดปลาเหมือนพระบะเยียงเหมือนเยียงเด้อก่อนเลย
จ้า
นุกตกสบายเงินเงินเงินน้ำเท่าเอา
สาธุเอาเสื้อกันหนาวมาให้คุณตาด้วยนะคะ
อืม
อ่ะ
ปอดนกตกแบบได้มือ
แน่พระอันมองดออันบูชาเด้อนี่เอา
ครับครับ
มองแอเตแอเตลักโจบาแอเตลักโจบาเตเลยเออสาธุค่ะแล้วก็หลวงพ่อคูณ
ครับ
บางบูชาแล้วอันบุญประบุญเยงเด้อ
ครับ
ให้วอให้ให้วอบุญออนออนอนุให้
ครับครับครับ
ออนอนุให้บุญบุญบุญบารมีในละ
เออมันดูก่อนเด้อนุกตกแบบ
อันนี้จ้า สาธุสาธุจ้า
แบบเอาบูชา
เอออ่ะนะไอดะโดมานา
เนี่ยจะเงิน
อันจะแงอันจะเงิมดุงเลิงเนาะ
เนี่ยเงินเนี่ยคนพระ เรื่องเรื่อง
จ้า อันมองอันมองคำคูณคำคูณเด้อเกิดประเกิดเยง
ครับครับ ครับ
จุงกะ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 ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ดูมองเสียกล้องนะ
หนึ่งสองสาม ค่ะ
ขอบคุณค่ะจียงเด้อให้จึงมามาใหม่กีตลาด
ครับ ครับครับครับ
จุงกะ
ครับ